S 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 พอแล้ว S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  L L L แหละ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  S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  เอออย่ามาอยู่อย่ามาเออเออมีคนมีคนใกล้ตายมีคนใกล้ตายเออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมไม่ไหวแล้วครับพี่ผมขอโทษเออ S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  โอ๊ยจมูกตกครับพี่ คัดก่อนคัดก่อนคัดก่อน มีคนแพ้ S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 
เข้าไป
S S S โอ้เจ็บนิ้วจังเลย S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  ฮ่าฮ่า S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  เออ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 
พี่พีหวานอ้วนมากพี่พีหวานอ้วนมากพี่พี
จู
หวาน
เย้
เอ
เอ้ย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 เฮ้ยอะไรมาเอาชนะยืนเท่แอคเตอร์โดนแอคเหรอแอคเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยตายตายแล้ว
เอ้ยบวานกินทุเรียน
ตายแล้ว
เทคนึงนี่แหละ
ตายแล้วเออตัดสินก่อนนะตัดสินก่อน
ได้เวลาตัดสินกรรมการตัดสิน
มือหนึ่งละ
หน้าข่าวจ้วเลย
ผู้ชนะก็คืออยู่นิ่งจะชนะแล้วนะครับ
ระเบิดระวังกินระเบิดที่
คือใคร ไปเอาเลยจุกนะ
ต้น ได้ดี
อยู่โอ้ยอยากจะหนึ่งหนึ่งกับพี่มาสู้เออ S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  ชนะเฉยเอา S เลย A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  O เอาไว้ต่อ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 เด้อแยกย้ายแยกย้ายเอ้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 ย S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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พัฒนา
เฮ้ยขาหมอขาหมอไอ้เอ้ยเอ้ยมาดิมาดิ S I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  S เอ๊ะเอ๊ะตายกงแกง S เอ๊ะเอ๊ะตายแล้วเอ๊ะถีบไปหนึ่งที S A S A หนีหนีแล้วไปอยู่แล้วเว้ยหนีแล้วโอ๊ยไปแล้ว S S A สรุปของแงงสิไปดิ้งกอมกอมเลยฮะเอสเลยสามอีกเหรอ ลุกมาต่อยเข้าไป ชกเข้าไปต่อยเข้าไปชกเข้าไปต่อยเอ้ยกล้องเบอร์กล้องเบอร์กล้องเบอร์ช่างมันโดนโดนกระแพงก็ปังเลยช็อตเด็ดช็อตเด็ดกระทืบกระทืบกระทืบอีกรอบกระทืบอีกรอบกระทืบอีกรอบ เออชนะแล้วเว้ยโหยสู้กับเด็กโอ้ชนะไม่ต้องภูมิใจจ้าเออซ้ำเลย เฮ้ย เอ้ยยืนแอคแล้วครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิงใครอ้อ ออกโดนไข่ออกโดนไข่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะโอ้ยเออเออ สีลบ งบเอ้ยเอ้ยอะไรอีกเนี่ยอะไรสลบแล้วเอ้ยอ้าวเอ้ยเอาต่อยเออมาดิเอ้ยไอ้ออโอเอ้ยโอ้ย เอาไงเอาไงต่อยเอ้ยก็หงายต่อยต่อยอีกเอ้ยอุดจมูกอุดจมูกเจ็บเจ็บวะอุดจมูกจอดเอ้ยไม่อุดจมูกหรอกจับหัวเฉย เอาเอาต่อยโอ้ยโดนหัวเต็มเต็มต่อยเข้าไปเอ้ยต่อยเข้าไปเอ้ยกองเบอร์อีกต่อยเข้าไปเอ้ยเอ้ยเข้าไปต่อยเข้าไป อันนี้เอ้ยโอ้ยต่อยโอ้โหขอโทษโอ้
น้องจะมีเข้าใจนะก็ต้อง
ตอนแรกอ่ะโอ้ยโหกล้องไม่ชัดเท่าไหร่นะมันไม่โฟกัสมันไม่โฟกัสคนนอนหงอยคนนอนหงอยแตกล้มทั้งสอง โอ้นอนยิ้มหมอนอนยิ้มหมอนอนยิ้มเดี๋ยวก็โดนริมริมใส่เพี้ยเว้ยเอ้ย สลบแอคไปหนึ่งทีเอ้ยได้อีกทีหนึ่งเอ้ยเอาต่อยโดนเอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอไข่เอ้ยต่อยกันไปต่อยกันไป เอาอ๋อโดนไข่เต็มๆเลยโอ้ยเจ็บเจ็บมาทุบขาอีกเอ้ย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  เอ้ยเอ้ย ตุยแล้วมั้ง เอ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ยพอแล้วเจ็บเจ็บพอแล้วต่อยเข้าไปจะซ้ำอีกเหรอ แล้วก็ต่อยเข้าไปอีกก่อนจะซ้ำเหรอโยนลงมาต่อยเอาดิ เอ้ยโอ้ ต่อยจริงเหรอไม่ได้จริงหรอก acting อุ้ย acting เฉยๆเออทีบทีบก็กระตูกระตุยโอ้ เจ็บไข่ดดอะไรต่อยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสลบ อะไรพอแล้วพอแล้วอย่ามาขี่หลังทำไมพอแล้วเจ็บ โอ้ยอย่ามารัดคอโอ้ยก็โอ้ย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 ยังไม่ตายหรอกเว้ย ยังไม่ตายหรอกเว้ยยังไม่ตายหรอกตัดสินยังตัดสินยังโอ้ตัดสินแล้วเหรออ้าวชนะเฉยเลยเว้ยอะไรนี้ อะไรนี้ ต่อยกันไปเออตัดสินชนะแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนะโอ้ยโอ้ยโดนต่อยดอกโอ้ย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 ชนะแล้วโอ้ยชนะปวดชนะแล้วโอ้ยโยนเข้าไปชนะเหรอชนะเหรออ้าวชนะเหรอชนะเหรอชนะเหรอโอ้ย พอแล้วเจ็บ ชนะเหรอต่อยเข้าไป โอ้พอแล้วกรรมการพอหยุดแล้วหยุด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 
ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับพวกเราขอตัว
นี่กระทะพี่
ลาไปก่อน
แล้วก็คาเทค
สวัสดีครับ ครับคนที่ไทยดีคือตรงไหนครับคนที่ไทยนี่คือพีซ บ๊ายบายนะครับ
ทุกคนเออ